เจาะวีรกรรมเด็ดของโธมัส ทูเคิ่ลตั้งแต่เริ่มคุมทีมระดับเมเจอร์
Yeah!
โธมัส ทูเคิลนะครับเริ่มต้นการคุมทีมเชลซีได้อย่างไร้ที่ติเลย พาทีมไร้พ่าย 14 นัดรวดนะครับรวมทุกรายการ แต่ยังไงก็ตามนะครับทูเคิลเคยตกเป็นประเด็นร้อนแรงหลายครั้ง ตลอดเส้นทางการคุมทีมที่ผ่านมานะครับกับสโมสรไมนซ์ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์และปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับเรื่องราวเหล่านั้นนะครับเราจะเอามาเล่าให้ฟัง เราไปฟังกันได้เลยครับ เริ่มต้นกันที่เรื่องแรกนะครับการออกจากสโมสรไมนซ์ โธมัส ทูเคิลนะครับเป็นผู้จัดการทีมระดับเมเจอร์ครั้งแรกนะครับเมื่ออายุ 36 ปี กับสโมสรไมนซ์นะครับและด้วยสไตล์ฟุตบอลที่ใช้จังหวะลุกเร็วนะครับทำให้ทีมเล็กๆอย่างไมนซ์ได้ไปเล่นบอลยูโรปาลีกถึง 2 ครั้งนะครับในช่วงระยะเวลา 5 ปีที่เขาคุมทีม แต่ถึงยังไงก็แล้วแต่นะครับงานแรกของทูเคิลก็จบลงแบบไม่ค่อยสวยนะครับหลังจากเห็นคำร้องของงบประมาณซื้อนักเตะมากขึ้น ไม่ได้รับการรับฟังนะครับเขาจึงขอฉีกสัญญานะครับในตอนแรกสโมสรไมนซ์ปฏิเสธ แต่สุดท้ายแล้วนะครับก็ยอมให้ทูเคิลจากไป และถึงแม้ว่าตอนที่เขาออกจากตำแหน่งโค้ชของไมนซ์นะครับทูเคิลจำเป็นต้องทำตามสัญญาที่เหลืออีก1 ปีนะครับของเขากับไมนซ์ซึ่งหมายความว่าเขาไม่สามารถไปคุมทีมอื่นได้นะครับจนกว่าจะหมดสัญญา ต่อไปนะครับเรื่องที่ 2 ส่งข้อความพาดถึงผู้บริหารดอร์ทมุนด์นะครับในปี 2015 นะครับทูเคิลเข้ามาคุมทีมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับต่อจากเจอร์เก้นคล็อปเขาเริ่มต้นได้อย่างดีนะครับในซีซั่นแรก สามารถพาทีมเทียบรัศมีความยิ่งใหญ่ของบาเยิร์นมิวนิกได้นะครับ แต่หลังจากนั้นนะครับทูเคิลไม่พอใจสุดขีด เพราะว่าต้องเสียนักเตะคนสำคัญไปนะครับอย่างเช่น มัตฮุมเมล เฮนริก มาคิตยาน และอินคายกุนโดกันนะครับไปในซัมเมอร์ถัดมา และเรื่องนี้นะครับกลายมาเป็นความเลวร้ายของเขานะครับกับดอร์ทมุนด์เมื่อเขาส่งข้อความที่เต็มไปด้วยความโกรธนะครับไปยังผู้อำนวยการกีฬาอย่างมิชาเอลซ็อก และนี่คือความผิดพลาดสุดๆของทูเคิลนะครับและเป็นจุดเริ่มต้นของจุดจบของเขากับดอร์ทมุนด์เพราะว่าไม่มีใครในสโมสรนะครับอยากร่วมงานกับเขาอีกต่อไป ที่สำคัญนะครับเขาโดนสั่งห้ามเข้าสนามซ้อมนะครับเนื่องจากความบาดหมางกับเจ้าหน้าที่และสตาฟโค้ชของสโมสรที่เริ่มควบคุมไม่อยู่ และถึงแม้ว่าทูเคิลนะครับจะพาโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับคว้าแชมป์เดเอฟเบโพคาลได้นะครับสุดท้ายเขาก็ถูกไล่ออกนะครับเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลที่ 2 เรื่องที่ 3 นะครับทะเลาะกับคิเลียน เอ็มบัปเป้ ทูเคิลนะครับเข้ามาคุมทีมปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับหลังจากที่โดนโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับไล่ออก 1 ปี โดยเจ้าตัวนะครับพยายามหลีกเลี่ยงการมีปัญหากับบรรดานักเตะนะครับเจ้าหน้าที่และผู้บริหารของสโมสร ในซีซั่นที่2นะครับของทูเคิลกับปารีสสามารถรักษาแชมป์ลีกไว้ได้นะครับและพาทีมเข้าชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับแต่น่าเสียดายนะครับแพ้ต่อบาเยิร์นมิวนิกไป1-0 อย่างน่าเจ็บปวด สิ่งหนึ่งนะครับที่น่าประหลาดใจ คือการโต้เถียงกับซูเปอร์สตาร์ของทีมนะครับอย่างคีเรียนเอ็มบัปเป้ข้างสนามในเกมที่ชนะมงปริเย่นะครับ5-0 เมื่อคีเรียนเอ็มบัปเป้นะครับถูกเปลี่ยนตัวออก หลังจากที่ทำประตูที่ 4 ให้เปแอสเชได้นะครับเพียงไม่กี่นาทีทำให้เอ็มบัปเป้นะครับไม่พอใจ และไม่ยอมรับการตัดสินใจของทูเคิลนะครับในเรื่องนี้ เขาระบายความโกรธไปที่ทูเคิลนะครับที่พยายามปลอบเขาอยู่ ก่อนที่จะเดินออกไปนะครับและนั่งอยู่ข้างสนาม และเรื่องสุดท้ายนะครับเรื่องที่ 4 ความบาดหมางกับเลโอนาร์โด แม้จะประสบความสำเร็จนะครับในซีซั่นที่ 2 กับปารีสแต่หลังจากนั้นนะครับเริ่มต้นซีซั่นที่ 3 ได้เพียง 3 เดือน ทูเคิลก็โดนเปแอสเชไล่ออกนะครับทำให้หลายคนประหลาดใจ แต่เหตุการณ์ซ้ำรอยอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะเขาทะเลาะกับผู้อำนวยการกีฬาอย่างเลโอนาร์โด โดยทั้งคู่นะครับได้ปะทะกัน 1 เดือนก่อนที่ทูเคิลจะจากไปนะครับโดยฝ่ายหลังได้โจมตีเรื่องการตัดสินใจปล่อยตัวผู้เล่นนะครับย้ายออกแบบฟรีๆมากเกินไป โดยเลโอนาร์โดได้บอกว่า ผมไม่ชอบความคิดเห็นของเขาสโมสรก็ไม่ชอบเช่นกัน ถ้ามีคนไม่มีความสุข มันเป็นเรื่องง่ายๆ เราคุยกันได้ แต่ถ้าคุณตัดสินใจที่จะอยู่ต่อ คุณต้องเคารพคนที่อยู่เหนือกว่าคุณ จากรายงานข่าวนะครับชี้ให้เห็นว่าทูเคิลไม่พอใจกับการแทรกแซงของเลโอนาร์โดเกี่ยวกับการเลือกทีมและวิธีการฝึกซ้อมที่เปแอสเชซึ่งนำมาสู่การไล่ออก ปัจจุบันนะครับทูเคิลเข้ามาคุมทีมเชลซี และเพราะแผนการเล่นของเขานะครับทำให้เชลซีกลับมาเป็นสิงห์ติดปีกอีกครั้งหนึ่งนะครับพาทีมลุ้นแชมป์ได้ถึง 2 รายการนะครับในซีซั่นนี้ ประกอบไปด้วยการลุ้นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับและ FA คัพต้องมารอดูกันว่าทูเคิลจะพาเชลซีนะครับมี trophy มาประดับสโมสรได้หรือไม่ในซีซั่นนี้ สุดท้ายนะครับก่อนจากกันไปในคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ